ช่างเฉิดโฉม
วันที่
เดี๋ยว
เอายัง
เฮ้ยทำไมไม่ชัดอ่ะ
เอากล้องอะดิลุง เอาใหม่
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
ร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ตรงไหน ว่างนั่งได้นั่งได้เลยนะครับ ทำบุญกันเยอะๆนะครับไปทำบุญอันนี้เป็นสิ่ง
มงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในลาสวยหยาดฟ้ามาดิน
ไม่มีวันจากไกล รู้สึกหล่อจังเลยวันนี้
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้จะเอา
หอม หน่อย จะได้ ไหม
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก
ขอบใจมากทานทุกคน
เอ๊ก็อยากมาท้า ระวัง ราชนามึงพิมพ์ ถ้าคืนเข้าใกล้นะ
เก่งจริงก็เข้ามา
จะมาจากแดนใด
ข้าพเจ้า
ยันติดฟ้าห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
แสดงดิเทพฟ้ารุ่ง
สักครู่นะครับเพราะว่าฉากนี้เป็นฉากสำคัญ นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ นะครับที่ มอบให้นะครับแล้วก็ที่มาเป็นแรงใจด้านหน้าเวทีท่านผู้ชมที่ชมผ่านทางด้านไลฟ์สดนะครับก็ขอให้คอมเมนต์กันในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็ให้เกียรติศิลปินทุกท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอป้าแป๊บ
เดี๋ยวเรารับบนเวทีเลย นะครับ
สวัสดี7ท่านด้วยนะคะ